สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผม กับเรียนออนไลน์ by Kru Tai นะครับกันเช่นเคยสำหรับคลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องคำบุพบทนะครับใน วิชาภาษาไทยชั้นป หก นะครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาเรื่องคำบุพบทนะครับฝากกันเช่นเคยกดติดตามช่อง Kru Tai ติวเตอร์นะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน นะครับคลิปที่จะมาลงในครั้งหน้านะครับไปดูเรื่องคำบุพบท โดยความรู้เรื่องความหมายและประเภทของคำบุพบทนะครับคำบุพบทคือคำ นำหน้าคำอื่น หรือประโยค คำนำหน้าคำอื่น หรือนำหน้าประโยคเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องและได้ใจความชัดเจนยิ่งขึ้น แบ่งออกเป็น สี่ชนิดคือ หนึ่ง คำบุพบทบอกสถานที่ คำที่มีคำว่าใน บน ใต้ ที่ นอก ใกล้ไกลริมเป็นต้นตัวอย่างเช่นหนังสืออยู่ใต้ตู้ เขาวิ่งในอาคาร สอง คำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของคำที่มีคำว่าแห่งของตัวอย่างโรงเรียนของเราน่าอยู่นะครับของ แสดงความเป็นเจ้าของสภากาชาด แห่งประเทศไทยแห่งแสดงความเป็นเจ้าของนะครับว่าประเทศไทยเป็นเจ้าของสภากาชาดนี้ สาม คำบุพบท บอกความเกี่ยวข้องหรือบอกความประสงค์ คำที่มีคำว่า กับ แก่แด่เพื่อต่อสำหรับด้วย ทั้งโดยตามเป็นต้นตัวอย่าง นักเรียนชั้นป หก มอบช่อดอกไม้แด่ครูประจำชั้นนะครับ แสดงความเกี่ยวข้อง หรือบอกความประสงค์นะครับคือ แด่มอบแด่ใคร นะครับพ่อและแม่ทำงานเพื่อลูก สี่ คำบุพบทบอกเวลาคือคำ ที่มีคำว่าเมื่อตั้งแต่จนกระทั่งแต่เป็นต้น ตัวอย่างเขามาทำงานตั้งแต่เช้า เมื่อเช้ารถติดมากนะครับข้อสังเกตคำบุพบทเป็นคำที่ใช้นำหน้าคำ หรือข้อความเพื่อให้ใจความต่อเนื่องและชัดเจนขึ้น ตัวอย่างใบงานเรื่องคำบุพบทนะครับคำชี้แจงให้นักเรียนนำคำบุพบทที่กำหนดให้ต่อไปนี้ไปแต่งประโยคให้ถูกต้องนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับซึ่ง เด็กๆนักเรียนอาจจะไม่แต่งประโยคไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับแต่นี่เป็นแนวทางให้เบื้องต้นอาจจะแตกต่างจากตรงนี้ก็ได้นะครับหนึ่งคำว่าใต้ อาจจะแต่งประโยคว่าหนังสืออยู่ใต้โต๊ะนะครับแห่ง ข้อที่สองคำว่าแห่งก็อาจจะแต่งประโยคว่า การไฟฟ้าแห่งประเทศไทย ข้อที่สามคำว่าเพื่อก็อาจจะแต่งประโยคว่า การ์ตูนตั้งใจอ่านหนังสือเพื่อให้สอบผ่าน สี่คำว่ากับก็อาจจะแต่งประโยคว่า พี่ตูนกับพี่ก้อยออกวิ่งเพื่อระดมทุนช่วยโรงพยาบาล ห้าคำว่าตั้งแต่ก็อาจจะแต่งประโยคว่านะครับน้องมาโรงเรียนตั้งแต่เช้าทุกวันจนกระทั่ง นะครับข้อที่หกจนกระทั่งเช่น ประโยคที่ว่าเขารอเธอจนกระทั่งมืดค่ำ ต่อนะครับก็อาจจะแต่งประโยคว่า นายกรัฐมนตรีเสนอนโยบายต่อสภาผู้แทน ข้อที่แปดที่นะครับอาจจะแต่งประโยคว่า เธอยังคงรอคอยเขาอยู่ที่เดิม เก้าคำว่าบนนะครับอาจจะแต่งประโยคว่า ดินสอวางอยู่บนเก้าอี้ สิบ จนกระทั่ง อาจจะแต่งประโยคว่า ฉันโทรหาเธอแต่เช้าจนกระทั่งบ่ายก็ไม่รับ สิบเอ็ดคำว่าเมื่อ เช่นประโยคว่า เมื่อวานเป็นวันจันทร์ สิบสองคำว่าโดยตัวอย่างประโยค ละครเรื่องนี้นำแสดงโดยณเดชน์ สิบสามคำว่าแต่เช่นประโยคว่า ฉันตั้งใจอ่านหนังสือแต่ก็ยังสอบไม่ผ่าน สิบสี่คำว่าเหนือตัวอย่างประโยค บ้านของเขียวอยู่เหนือบ้านของชมพู่ขึ้นไปอีก สิบห้าคำว่าแก่เช่นประโยคว่า โรงเรียนมอบรางวัลแก่นักเรียนที่เรียนดีนะครับก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ